SKOOTAR บริการ Messenger ออนไลน์มาแล้วครับ เคยไหม หลาย ๆ ครั้งที่หัวหน้าให้งานเยอะมาก ทั้งเตรียมเอกสาร เข้าประชุม แล้วต้องส่งของให้ลูกค้าอีก รถติด ไปเองก็เสียเวลา จะเรียก Messenger ประจำก็ไม่เคยว่าง คนอื่นก็ไม่รู้จะไว้ใจได้หรือเปล่า ไหนจะต้องต่อราคา ของจะไปถึงไหมก็ไม่รู้ ใช้ SKOOTAR ดีกว่า สะดวก รวดเร็ว ไว้ใจได้เหมือนมี Messenger ส่วนตัว เพียงเข้าแอปหรือเว็บไซต์ ระบุต้นทางและปลายทางเพื่อรู้ราคาที่แน่นอน แล้ว Messenger มืออาชีพจะเข้าไปหาคุณถึงที่ตามเวลาที่ต้องการทันที เมื่องานเสร็จก็รู้ผลรวดเร็วพร้อมรับใบเสร็จ ที่ SKOOTAR เราเชื่อมคุณกับ Messenger มือโปรหลายร้อยคนทั่วเมือง จึงพร้อมจะช่วยคุณในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเดินเอกสาร เก็บเช็ค วางบิล รับส่งอาหาร หรือแม้แต่ส่งของขวัญเซอร์ไพรส์คนพิเศษในวันพิเศษของคุณ สะดวกกว่าด้วยระบบที่สามารถสั่งงานล่วงหน้าและติดตามได้ในที่เดียว พร้อมทั้งมีประกันของเสียหายที่ช่วยให้คุณอุ่นใจ สำหรับลูกค้าบริษัทยังสามารถวางบิลและออกใบเสร็จเพื่อหักภาษีได้อีกด้วย หากคุณต้องการ Messenger สำหรับธุรกิจ หรือส่งของเล็กๆ น้อยๆ ในบางโอกาส SKOOTAR Messenger ส่วนตัวที่ไว้ใจได้ช่วยคุณได้ทั้งหมด เริ่มต้นวันนี้เพียง Download แอป หรือเข้า skootar.com แล้วเรียกเลย